สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ มา มาถึงวันเสาร์แล้วนะคะ ดวงความรักคนโสด คนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เออ เข้าปีใหม่แล้วนะคะ เราจะมีหัวใจเป็นสีชมพูหรือเปล่า คนโสดเกิดวันเสาร์อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ เพราะว่าหมอวาสใช้ภาพรวมของคนที่เกิดวันเสาร์แต่ไม่ได้นำฐานวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนักษัตรนะคะ มาคำนวณฐานบุญฐานกำเนิดกรรมผูกพันด้านความสัมพันธ์ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นจงฟังคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางนะ เปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปการพยากรณ์นี้มีโอกาสเกิดขึ้นกับหนุ่มโสดสาวโสดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เกิดเลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบางช่วงบางตอนที่คุณนึกถึงคำพยากรณ์ของหมอวาสแล้วทำให้หัวใจพองโตและมีความสุขค่ะอ่ะ เรามาว่ากันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ในภาพรวมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดเกิดวันเสาร์ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายชาย ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ถ้าคุณโสดคลิปนี้จะให้คำตอบ ตอนนี้หัวใจของคนที่เกิดวันเสาร์บอกตรงๆว่าพร้อมค่ะ พร้อม พร้อม พร้อมมากแล้ว เหงาเต็มที่แล้ว โสดมานานแล้ว หรือเพิ่งเลิกกันมาแต่จิตใจพร้อมเปิดรับแล้ว คือเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนความอารมณ์ความรู้สึก มองโลกว่าทุกข์ไปก็หาประโยชน์หาความสุขไม่ได้ สู้เรามีชีวิตใหม่เลย เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ คนโสดวันเสาร์จึงมีหัวใจที่พร้อมเปิดรับ แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์มาหรือเนิ่นนานแล้ว หรือว่าจะเคยผิดพลาดอะไรมาพร้อมเปิดใจแล้วค่ะ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์มาด้วย สาม บริบทนะคะ เกณฑ์ของคนวันเสาร์นั่นก็คือ หนึ่ง คุณจะต้องมีเกณฑ์พบเจอความรักจากการเดินทาง การเดินทางการพบเจอแล้วคุณก็เขาเรียกว่าเริ่มต้นจากคำว่าเพื่อน บังเอิญเจอ ไม่ใช่ว่าเป็นเพื่อนมาก่อนนะคะ คือบังเอิญเจอ เอ่อ มีเอ่อ เขาเรียกว่า อ่ะ ช่วยเหลือกัน หรือว่าพูดคุยกัน แลกเปลี่ยนไลน์กัน แลกเปลี่ยนเบอร์โทรกัน แลกเปลี่ยน Facebook กัน ไอ จี Twitter TikTok แล้วแต่ช่องทางใดช่องทางหนึ่งคุณมีเกณฑ์พบเจอคนแปลกหน้าที่เป็นมิตรภาพใหม่ๆค่ะ จากการเดินทางการไม่อยู่นิ่งของคุณ สอง คุณมีเกณฑ์พบรักออนไลน์นะคะ บางดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์บางดวงมีเกณฑ์พบรักออนไลน์เกิดขึ้นจาก เอ่อ เขาเรียกว่าการพบเจอเหมือนการไปช่วยเหลือกัน หรือว่า เอ่อ ไปคอมเมนต์ โดยที่ความสัมพันธ์นี้คุณก็ไม่รู้จักกันมาก่อน แต่อาจจะมีเขามากดคอมเมนต์เรา เราไปกดคอมเมนต์เขา หรือเราไปแสดงความคิดเห็นในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง ซึ่งเขาก็อาจจะมาแสดงความคิดเห็น หรือคุณไปสนับสนุนความคิดเห็นของเขาอะนะคะ ซึ่ง จะจะก่อให้เกิดมิตรภาพออนไลน์เกิดขึ้นและความสัมพันธ์ที่มาจากการเว็บหาคู่ด้วยนะคะอีกเหตุแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนที่เกิดวันเสาร์มันจะมาแบบปุ๊บปั๊บเจอไม่คาดฝันเจอไม่ใช่เพื่อนมาก่อนแต่อยู่ดีๆมาพบเจอตามที่หมอวาดได้บอกไปเมื่อสักครู่สักครู่นี้นะคะก็ก่อให้เกิดเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับคนวันเสาร์ได้สำหรับคนโสดและทุกความสัมพันธ์ด้วยนะคะถามว่าพร้อมเปิดใจไหมพร้อมแต่ความเปิดใจของคนวันเสาร์มันเต็มไปด้วยการอยากลองเรียนรู้อะไรใหม่ๆในเรื่องของความสัมพันธ์มีความรู้สึกกลัวนะแต่เก็บความกลัวเอาไว้ว่าเออช่างมันเถอะอะไรจะเกิดเดี๋ยวค่อยแก้ไปอ่ะแสดงว่าพร้อมลุยแล้วนะพร้อมที่จะมีความรักแต่คนวันเสาร์เนี่ยถ้าความสัมพันธ์มีเกณฑ์ได้พบเจอแล้วถูกใจแล้วเริ่มมีการพูดคุยในเรื่องของการเงินอาจเราไปยืมเขาหรือเขามายืมเราหรืออะไรก็ตามคนวันเสาร์จะถอยหนีตัดหางบล็อกเบอร์ทันทีเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าคนวันเสาร์จะถูกหลอกค่ะคนวันเสาร์จะไม่ยอมเสียในเรื่องของการเงินการทองถ้าพูดคุยคุยได้เรื่อยๆแต่เริ่มยืมเงินเมื่อไหร่ถึงจะเป็นความรักที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนแต่คุยกันแล้วพึงพอใจแต่ถ้าพูดเรื่องเงินปุ๊บคนวันเสาร์พร้อมตัดสัมพันธ์ทันทีเพราะว่าตัวเราก็ไม่ได้พร้อมเราก็อยากได้คนที่พร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อคนที่เราคุยอยู่ไม่มีความพร้อมเราจะคุยทำไมต่ออ่าเพราะฉะนั้นการที่ใครจะมาหลอกคนวันเสาร์ในเรื่องของการเงินการทองค่อนข้างยากนอกจากคนวันเสาร์จะยอมให้หลอกเองเพราะหลงเขาแต่ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะว่าในเดือนมกราคมวันเสาร์ค่อนข้างตั้งเป้าหมายว่าถ้ามีแฟนแฟนต้องพร้อมเรื่องเงินต้องไม่ใช่ประเด็นหรือการหยิบยืมกันหรือจีบกันแล้วยืมเงินจะไม่อยู่ในหัวข้อของคนวันเสาร์ที่จะคบต่อได้เลยตัดฉับบล็อกหายไลน์ไม่ตอบทันทีเลยนะคะนี่คือความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นทีนี้ถามว่าคนวันเสาร์จริงจังไหมในเรื่องของความรักถ้ามีเข้ามาหนึ่งหลอกคนวันเสาร์ไม่ได้ละนะคะสองคนวันเสาร์ยังไม่จริงจังค่ะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์คือคุยได้พร้อมเปิดพร้อมเป็นเพื่อนคุยได้หลายๆคนในเวลาเดียวกันจับปลาสองมือก็ได้คนวันเสาร์เป็นแบบนั้นแต่ไม่ได้หลอกนะคือตัวเองอะโสดวันเสาร์อะโสดจริงเพียงแต่ว่ายังไม่โฟกัสที่ความรักยังไม่อยากลงลึกที่ใครคนใดคนหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันเจ็บยังไม่รีบร้อนก็คือเป็นลักษณะแบบคบเป็นเพื่อนแบบเพอเอาไว้เพ้อฝันเอาไว้เอาไว้ให้คิดถึงเอาไว้คุยแก้เหงาจะเป็นลักษณะของคนวันเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นวันถ้าถามว่าคนโสดที่เกิดวันเสาร์เดือนมกรามีเกณฑ์พบเจอความรักมีเกณฑ์มีเกณฑ์จ้ะแต่ถามว่าจะสานต่อหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความพร้อมของคนที่คนวันเสาร์คุยด้วยถ้าคนวันเสาร์คุยแล้วพร้อมไม่มีอะไรชอบมาพากลเขาก็คนวันเสาร์ก็คุยต่อละค่ะแต่ยังไม่ได้ลงลึกถึงความสัมพันธ์รักคนยากพอสมควรเพราะฉะนั้นอยากคุยไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอคนที่ใช่มากกว่าเพราะฉะนั้น เดือนมกราก็ยังเป็นเดือนที่ชิลๆ สวัสดีกับชีวิตโสด เลิศเลิศกับชีวิตโสด คุยคุยได้กับทุกคนแบบไม่ผูกมัด แต่ไม่ได้มีใครจะมาหลอกแบบว่าจะมามีอะไรความเพศสัมพันธ์ไม่ใช่นะคนวันเสาร์ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าคนวันเสาร์อยากคุยไปเรื่อยๆ สบายๆ เพราะตัวเองขี้เบื่อขี้เหงา ก็แค่คุยหาเพื่อนคุยอะไรแบบนั้น แต่ว่ายังไม่ได้ต้องการความรักแบบ ถ้าอ่าเป็นความรักที่เคลือบแคลงสงสัยก็ไม่เอาอยู่แล้วค่ะ คนวันเสาร์ไม่เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดพอสมควรเลย นี่คือภาพรวมของคนวันเสาร์ดวงชะตาความรัก การหนุนดวงชะตาการทำบุญของคนวันเสาร์ใครก็ตามที่ดวงบอดไม่เป็นไปตามคำพยากรณ์หมอว่าแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาล หรือการทำนุบำรุง โบราณสถานโบราณวัตถุ วัดวาอารามโรงพยาบาลการสร้างห้องฉุกเฉินอะไรที่มันเกี่ยวกับการสร้างให้คุณสมทบทุน สิบ บาท ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท เป็นการแก้เคล็ดและเสริมดวงความรักถือเป็นเรื่องที่ดีและเหมาะเจาะกับดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมกราและขอพรความรักค่ะ ในส่วนของคลิปดีๆ ฟรีๆ แชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูแบบนี้นะคะ เมื่อคุณแชร์ออกไปเพื่อนเราที่เกิดวันเสาร์ได้รู้แนวทางการใช้ชีวิต รู้แนวทางความความรักของตัวเอง ไม่ต้องมานั่งเหงาหงอย มันก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นเราไม่รู้หรอกค่ะ คลิปเนี้ยจะอาจจะไป support หรือหรือทำให้ใครสักคนหนึ่งมีรอยยิ้มก็ได้ แต่สิ่งที่คุณแชร์ไปมันจะกลับมาหาคุณทำให้ชีวิตรักของคุณดีทำให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณ เพราะคุณเป็นผู้ให้มือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับ และคุณเลือกที่จะให้ก่อน คุณย่อมเป็นผู้รับที่มากมา และคุณจะได้รับอย่างมากมายค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ คนวันเสาร์ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง กุมภาค่อยลุ้นใหม่ วันนี้ชิวๆรักชีวิตโสดเลิศๆเชิดๆเท่ๆหล่อๆสวยๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ